แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉัน มาบอกแค่นั้นเล่นเอาใจสั่นไปทั้งตัว คุณแม่ก็โวยหัวใจก็เต้น
สวัสดีครับ เกษตรกรตัวน้อยนะครับผม วันนี้ผมได้นำต้นมะละกอนะครับ ที่เพาะไว้อยู่บ้านนะครับนำมาปลูกที่ทุ่งนานะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขุดหลุมอยู่นะครับ ซึ่งดินเป็นดินที่แข็งมากครับ เพราะว่าเขาน่าจะไม่ได้รับความชุ่มชื้นมาเป็นเวลานานนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดก่อนนะครับผม เพราะว่าดินแข็งมากจริงๆนะครับ ครับผม และนี่ก็คือขี้เลื่อยแล้วก็ต้นมะละกอนะครับ ในการปลูกนะครับ ผมจะใช้ขี้เลื่อยนะครับ รองก้นหลุมก่อนนะครับผม หลังจากนั้นผมถึงจะนำต้นมะละกอลงมาปลูกนะครับ นี่นะครับ ผมก็โรยไปให้ทั่วเลยนะครับ ขี้เลื่อยเขาก็จะช่วยให้อากาศนะครับปลอดโปร่งนะครับ แล้วก็ช่วยให้เป็นปุ๋ยด้วยนะครับ เป็นปุ๋ยให้กับพืช แล้วก็ให้ชุ่มชื้นนะครับ เก็บน้ำไว้นะครับผม ให้อากาศถ่ายเทได้นะครับผม โอเคนะครับ วิธีการแกะถุงนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการคว่ำถุงลงนะครับ แล้วเราก็จับหน้าดินไว้ จากนั้นเราก็ดึงถุงออกนะครับ แต่ว่าอันนี้มันแน่นนิดนึง เพราะว่ามันนานแล้วนะครับผม นี่นะครับวิธีการปลูกแล้วก็เอาใส่หลุมไปเลย แล้วก็ใช้ดินที่เราขุดเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ใช้ดินที่เราขุดเมื่อกี้ถมเข้าไปเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ปลูกแบบนี้นะครับ โอเค ไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปผมได้นำขี้เลื่อยนะครับ มาโรยด้านบนหน้าดินนะครับผม เพื่อเก็บความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับ นี่ก็โรยไปแบบนี้นะครับผม ครับผม แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ดินที่ขาดความชุ่มชื้นนะครับ กลับมาชุ่มชื้นอีกนะครับผม แล้วก็เพื่อให้ต้นไม้เราไม่ตายนะครับผม นี่ โอเคนะครับผม แล้วก็รดให้ทั่วเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะปลูกต้นไม้อื่นอีกอยู่นะครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม ต่อไปผมได้ทำการเอาปุ๋ยจากเปลือกไข่นะครับ มาโรยรอบๆโดยโรยรอบๆนะครับผมเนื่องจากเผื่ออาจจะมีสัตว์หรือว่ามี พวกมดพวกแมลงนะครับ มามันก็จะช่วยกันแมลงได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วยให้เป็นปุ๋ยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะทำการติดตั้งระบบน้ำหยดนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยให้ผมเนี่ย ไม่เสียเวลามานานะครับผมเพราะว่าระยะห่างจากนากับบ้านผมก็ประมาณ 5 กิโลได้นะครับผม ระบบน้ำหยดก็จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันนะครับผมโอเคเดี๋ยว มาติดตั้งกันเลยนะครับ นี่ก็คือระบบน้ำหยดจากขวดพลาสติกนะครับผมก็ใช้ เป็นไม้ไผ่แท่งใหญ่ๆเลยนะครับผม มาผูกกับ ท่อมามัดใส่กับ ขวดน้ำนะครับ นี่ก็แน่นเลยนะครับ ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ว่าวิธีการทำยังไงนะครับผม อันนี้ผมใช้แบบเป็นน็อตนะครับผมก็ทำง่ายนะครับ ความจริงมันมีหลายวิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำในช่องนะครับผมก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือการปลูกต้นมะละกอของผมในสวนในนานะครับ โอเคฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเกษตรกรตัวน้อยด้วยนะครับผม ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ผมลืมบอกนะครับก็คือผมจะใส่ น้ำหมักจุลินทรีย์เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นปุ๋ยเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนหลังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉัน บอกแค่นั้นแล้วเอาจะสั่งไปทั้งตัวคุณแม่ก็โวยหัวใจก็เต้นรัว